ผมเป็นโรคเก๊าท์นี่มาประมาณ8 ปีครับ แล้วก็รักษาจากโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โหหมอว่า โรคเก๊าท์นี้ ไม่หาย แกบรรเทาอย่างเดียวครับพอดีโชคดีนะเป็นพวกเราคือเซนะลงมาจากปากใต้ เขาแนะนำบินกับ ไอ้ ครีมแหละ ครีมที่ทาหัวเขานี่แหละ แล้วก็ทาประมาณ20 นาทีแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ปวด แล้วก็ กินประมาณ3 ขวด 3 กระป๋องนี่แหละ แล้วก็ ทดลองนะทดลองกินอาหารเนี่ยของเพชรเหนือแล้วก็ ผักพืชนี่แหละ ไม่เจ็บ รู้สึกไม่เจ็บผมนี่ไม่ใช่อย่างเดียวนะ มะเร็งโรคเนี่ย หลายอย่างนะ โรคเก๊าท์ด้วยแล้วก็ไอ้กระเพาะอาหารด้วยแล้วก็ โรคหัวใจก็มีด้วย นี่หลายอย่างนะ หัวใจก็มีเวลาขึ้นบันไดนะมันเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหและ2 ปีไม่ได้ทำงานเนี่ยผมทำงานเกษตรปลูกปาล์มเนี่ยไม่ได้ไปทำงานเหนื่อยเหนื่อยมากนะ อัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวนี้โชคดีนะ
ก็ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารBIMของเรานะครับไม่ใช่ยานะครับแล้วก็เมื่อก่อนนี่คือทานพืชผักไม่ได้เนื้อไม่ได้เลยเราเป็นมุสลิมต้องทานสัตว์ปีกด้วยใช่ไหมครับก็ทานไม่ได้เลยปัจจุบันนี้เรียบร้อยทานได้แล้วก็เข่าที่เคยเดินมีปัญหาก็ใช้ครีมข้อเข่าฮะทาครีมข้อเข่าของเรานะครับทา10 นาทีอะฮะ ประมาณกี่นาทีครับ20 นาที เดินได้เลย เดินได้เลย อาจารย์
เก๊าท์อย่างที่หมอบอกว่ามันเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่บางทีมันหายเองได้นะคะ บางครั้งนะคะคือเก๊าท์นี่มันสาเหตุก็คือมันเกิดความผิดปกติของ การเผาผลาญเนื้อนะคะที่เรากินนะคะเป็นพวกเพียวรีน ซึ่งพวกนี้ ท้ายที่สุดมันจะมาสร้างกรดยูริก เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้กรดยูริกเนี่ย คั่งอยู่ในเลือดเยอะนะคะทีนี้ถ้ามันคั่งอยู่ในเลือดเยอะแล้วมันมักจะไปตกตะกอนบริเวณข้อต่อนะคะมันจะเริ่มจากข้อต่อเล็กๆก่อนอันนี้ นิ้วยังไม่เป็นปมเนาะ
เป็นที่เข่าใช่ไหมฮะ
แสดงว่า เป็นที่เท้าโอเคมันอาจจะไปตกตะกอนบริเวณเท้าก็ได้แล้วมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ปวดนะคะ
เท้า เข่าและเท้า
โรคข้ออักเสบนี่ GM1 ของเราเราได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถต้านการอักเสบได้แล้วก็ระงับปวดได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าสงสัยว่าข้อเข่าหรือการอักเสบอะไรทั้งหลายมันก็หายไปปวดเรื่องข้อเสื่อมนี้ต้องขออาจารย์ปรัชญานะคะ
ครับผมขอบคุณนะคุณอะไรนะครับคุณพี่
หามะครับ
หาม้านี่เป็น โรคหลายโรค แต่นี้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจมากเลยว่าทำไม Operation BIM สามารถที่จะไปทำได้โรคข้อเสื่อมที่หัวเข่า นะฮะที่บอกว่าทาครีมแล้วหายเนี่ยหายที่โรคข้อเสื่อม นะฮะ ที่บอกว่าที่ข้อเท้าที่ส้นเท้าหรือที่นิ้วเท้าหายเนี่ยเพราะว่าโรคเก๊าท์นะฮะอันนั้นก็คือการที่ดูแลสุขภาพมากขึ้น นะฮะคือพอดีถ้าเกิดเขาเป็นมาประมาณ8ปีเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า อะไรทำตัวยังไงแล้วก็มีการปรับสมดุลของร่างกายจาก Operation BIM เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้อย่างที่อาจารย์ อำไพบอกนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า เหมือนกับเราไป ปิดเมนสวิตช์อะ ไปปิดคัทเอาท์รวมอะ เราเปิดไฟในบ้านใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราต้องการความสว่างเราก็เปิดบางดวงหรือปิดบางดวงต้องการความมืดแต่เกิดเราไปยกคัทเอาท์ออกแบบนี้มันก็สามารถที่จะ ได้หมดทั้งบ้านเลย อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่จะ อธิบายได้ง่ายๆว่า Operation BIM สามารถที่จะไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแบบองค์รวมได้
Operation BIM หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆ ในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ